รู้ทำไงเหมือนกันนะ คราวนี้อยากลองเป็นเจียกิดู คราวนี้อยากลองเป็นเจียกิดู ดูเจียกิเป็นไง skill เจียกิ ถ่ายรูป อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว มา ถือว่าผม ผมไม่ค่อยอ่านอะไรหรอกนะ เดี๋ยวตาหน้าค่อยเป็นคายโยโกะก็ได้นะ มากันเถอะทุกคน เย้ยคนนี้พร้อมที่จะถ่ายรูปทุกคนในสมรภูมิแล้ว
หักเงินสิริเลย
อืม เมื่อกี้คุณว่าจะหักเงินสิริกันเหรอ ไปแล้วไปแล้วทุกคนพร้อมลุยได้เลย สมรภูมินี้เราต้องชนะให้ได้ เพราะว่าเราต้องเป็นที่หนึ่ง
หาเล่น Blox Fruits หน่อย
เอาปืนอะไรอ่ะ สุดยอดเลยอ่ะ เอาเอาเดี๋ยวถ่ายรูป เดี๋ยวถ่ายรูป อ๋อ อย่างนี้เลยเหรอ
หยอกหยอก
อย่าเลยนะ
เล่นไรนี้
อันนี้คือ Kivotos Battleground ครับผม
覚悟しなさい。
พร้อมพร้อมพร้อมสำหรับการถ่ายรูปรอบรอบถัดไป
社長からの提案よ。
รูปสวยงามมากเลยนะ รูปแถวมาสวยมาก เออ ลุงโฮตายไป เอาลูก ชัตเตอร์ ชัตเตอร์ ชัตเตอร์พร้อม ชัตเตอร์พร้อม ชัต เออ พร้อม
命中させられるわ。
สวยมาก เอ๊ะ สวยมาก พร้อมพร้อมพร้อม skill คืออะไร สวย ชัตเตอร์ไปสิ เดี๋ยวเขียนหนังสือให้นะอ่ะขอย้ายแล้วไปได้แล้ว ไปไปไปกลับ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  เราไปแล้วเราไปแล้วไปแล้ว ผมไปแล้วผมไปแล้วผมไปแล้ว มันย้ายแล้วมันย้ายแล้ว
社長からの提案よ。
ครับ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 รับทราบครับ
でありますように。
เล่นในโทรศัพท์ไป
ดีฮาฟู
เล่นในโทรศัพท์ไปได้เหรอ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อาจจะอาจจะได้หรือว่าอาจจะไม่ได้ก็ได้นะ
เดี๋ยวนี้ไม่ไปบอร์ดเกมหรอครับ
เมื่อวานผมไปแล้วนะ เมื่อวานอะผมไปบอร์ดเกมแล้วนะ ก็เป็นวันปกติของผมนะว่าที่ผมไปวันวันเสาร์อะนะ กับวันศุกร์สองวันอะนะ
社長からの提案よ。
แป๊บแป๊บแป๊บ
覚悟しなさい。社長からの提案よ。
เอาอารุอะ
良い一年でありますように。
เตรียมเตรียมชัตเตอร์ให้พร้อม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อืม อ๋อขอบคุณสายฟาโร่นะครับผม
からの提案よ。
โอ้ศัตรูไปไหนหมดเนี่ย เฮ้ยศัตรูไปไหนหมดแล้วเนี่ย
ดีครับ
อ่าสวัสดีครับผมอ่าคุณชื่ออะไรนะสวัสดีครับผมคุณโฟอาร์มสวัสดีครับ ก็วันนี้เราก็จะ ตอนนี้ผมกำลังเล่น Kivotos Battleground เลยนะ ซึ่งมันสนุกมากเลยล่ะ มันเป็นเกม Battleground ที่สนุกมากเลย เอาแท็ก อ่า โดนเอลุล่อไปแล้ว <laughs> นี่แหละเป็ดที่แข็งแกร่งที่สุดในมิเลเนียมนะอ่าฉันถ่ายรูปได้รูปเดียวเองอ่าไม่ได้ไม่ได้ นิตยสารเพโดมิเนียมโซไซตี้ของเรา นิตยสารเพโดมิเนียมของเราต้องต้องการรูปต้องการรูปคนมากกว่านี้ ฉันต้องการรูปคนมากกว่านี้ ไปกันทุกคน
良い一年であります。
ไปเลยตากล้อง
からの提案よ。
จริงนะ ก็ถือว่าผมเป็นตากล้อง มาแล้วมาแล้ว พร้อมถ่ายรูปแล้ว เอารูปไป ได้รูปแล้ว อ๋อตายแล้ว โอเค สวยกาวบ้า ไม่ต้อง mark หรอกนะเรารู้แล้ว
でありますように。
เอ้ย sorry sorry ฮิวตัวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอแป๊บรอแป๊บ
良い一年でありますように。
เออ โอเค ผัดกันฮิวอ่ะ
覚悟しなさい。
ผัดกันฮิวอ่ะ เฮ้ย ใคร ใคร ใครเจ็บตรงนู้นนะใครเจ็บ
覚悟しなさい。
ตรงนู้นใครเจ็บ เอา พอยายแล้วพอยายแล้ว ไปได้แล้ว ไปได้แล้ว
社長からの提案よ。
กำลังไปดิกำลังไปฮิวลุงโฮป skill กำลังสวยงามเลย สวยมาก อย่าไปดักยิงหน้า spawn สิ ถอยได้แล้ว ไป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  อย่าไปดักยิงหน้า spawn ดิ โอ้ขอบคุณขอบคุณนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยถอยมาถอยมาถอยมา เออไม่ต้องถอยก็ได้อาเดี๋ยวเราเราพร้อมเราพร้อมอามาเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเอาเอารูปเอารูป
提案よ。
เดี๋ยวอยากยิงหน้า spawn เลย เออ เอาเอาไปคนละสามสิบ
覚悟しなさい。良い一年であります。
ได้แล้ว โอเค ชนะ เจียกิก็สนุกดีเหมือนกันนะ สกอร์ของเราคือ สกอร์ของเราคือสิบ damage ก็เท่านี้อยู่นะ ตัวอะไรนะลองอีกบ้าง เจียกิแหละ สวยเลยเจียกิ มาแล้วมาแล้ว ผมพร้อมสำหรับผมพร้อมสำหรับการถ่ายรูปไว้ทุกคนแล้วนะครับบอกมาว่า หนังสือหนังสือนิตยสาร Pandemonium Society รายสัปดาห์ของเราจะต้องการรูปที่สวยงามที่สุดงั้นถ่ายรูปพวกคุณก่อนเลย เราต้องการรูปที่สวยงามที่สุด เอาไว้จะลงให้นิตยสารเรากันนะ แต่ว่าไม่มีนักนิตยสารอะไรที่จะสู้อิบุกิได้แล้วนะ ฉะนั้นก็ถ้าเกมได้ยินแล้วก็ช่วยอัปเดตอิบุกิไปทีนะ อยากอยากเล่นเป็นอิบุกิอ่ะ โอเคนะ โอ้ทำลายทรัพย์สินเหมือนในโอวัตเลยอะ
ไปเลย ตากล้องฉันเลือกเธอ
อ๋อ ออกทางนี้เหรอ ไปกันเถอะ มาแล้ว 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 ตากล้องมาแล้ว ขอบคุณ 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 เฮ้ยเฮ้ยดู ดูเออาร์รูปทันทีนี้ <laughs> ดู ดูเออาร์รูปนั่นหน่อย ดูเออาร์รูปนั่นหน่อย อะ เดี๋ยวเดี๋ยว ออกมานี่ได้ไงวะ เฮ้ย ฉัน ฉัน ฉันออกมานี่ได้ไง ฉันออกมานี่ได้ไง อ่า ทีมฉันอยู่ไหน เอาแล้ว เอาแล้ว ไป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 ช่วยกัน ช่วยกัน ช่วยกันมา เก่งมาก
次の特集はこれに決めた。どれどれ。
นั่นนั่นฉันเห็นอารุฉันเห็นอารุ
どれどれ。
ฉันเห็นอารุฉันเห็นอารุ เออ เออ
バニタ、バニタータが。
เอ้าไข่ลวกไปแล้วน่ะ ไข่ลวกไปแล้วน่ะ สวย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  ขนาดนี้แล้วไม่ไม่มีใครคิดอยากเล่นอารุเลยเหรอ
これは募集したやつだから。次の特集はこれに決めた。援護します。
เออสวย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  อ้าวครัวรู้ตาย ไม่ต้องไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง เดี๋ยวฉันช่วยเดี๋ยวฉันช่วย ยิงเลยยิงเลย จิกิเชียเจียกิช่วยเจียกิช่วยเจียกิ เออเอาร้านดีกว่าขอโทษ ขอโทษขอโทษ ขอโทษที่เผลอร้านไปขอโทษขอโทษขอโทษ
ネタの匂いが。
เออ โดนเข้าไปแล้วไงล่ะ ข้อเสียของการ ถือว่าได้ ไปต่อเลย โอ้ย
援護します。どれどれ。
เออยังโดนอยู่โอเคสวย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  กลับไปแล้ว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  มาช่วยทีมแล้วมาช่วยทีมแล้ว ทีมก็พยายามยิงหลังมันนิดนึงนะ
どれどれ。
โอ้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 
次の特集はこれに決めた。
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้
どれどれ。待ってて。
เอาดิเอาดิ
次の特集は
เอาไปเอาไปคนละฮิวไป
決めた。どれどれ。
เออ อาซุสะอาซุสะ
したやつだから。
เออสวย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  ไปต่อไปต่อไปต่อ
รอคนติดตามคุณรูบี้ถึง สองพันหนึ่ง
พี่อ่านจริงด้วยอ่ะเนี่ยผม อ๋อเถอะ ถึงสองพันหนึ่งเองนะ แค่แค่เลขแค่เลขโดดๆสองพันกับหนึ่งเท่านั้นนะ แต่ผมคิดว่าเป็นไปได้ยากเอ้าถ่ายรูป
ต้องถึงสิ
ต้องถึงสิ นั่นสินะต้องถึงอยู่แล้วไปพี่ยุ เอาไป
次の特集はこれに決めた。
โอ้ยฮิวไม่ทันขอโทษ สวยขอบคุณขอบคุณ เดี๋ยวไปกลับไปยูกันเดี๋ยวกลับไปยูกัน สุดยอดไปเลยลูกทีม ลูกทีมเราสุดยอดไปเลยอ่ะแต่ละคน ต้องแบบนี้สิ เอาตั้งชัตเตอร์ไป ตั้งชัตเตอร์ไว้แล้วนะ ที่เหลือจัดการด้วย อ๋อผิดทางผิดทางผิดทางทางนี้ทางนี้ทางนี้
คิดว่าจะถึงไหมครับ
เออถ้าคิดว่าจะถึงไหมเหรอ มันก็คงจะมันก็คงจะถึงแหละแต่ว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะต้องลองดูอ่ะ เพราะว่าผมก็ไม่เคยได้พูดตามถึงขนาดนั้นด้วยนะ แชะ ต้องลองดูนะ
特集はこれに決めた。
ยิงมันยิงมันเนรู้ยิงมัน สวยสวย เอาอีกเนรู้
次の特集はこれに決めた。
เออเก่งมากเก่งมาก มีใครมีใครอีก เนรู้เนรู้เหรอปะทะเนรู้ปะทะเนรู้เอ้า
特集はこれに決めた。
มั่นใจว่าต้องถึง
เอาผ่านกันฮิวผ่านกันฮิว
次の特集はこれに決めた。
อย่ามันอย่าอย่าให้มันเออสวยสวยขอบคุณขอบคุณไปต่อได้ มั่นใจว่าต้องถึงนะ ต้องมั่นใจแล้วล่ะ
次の特集はこれに決めた。
มันฮิวเป้าหมายเดียวอ่ะแต่ว่ามันก็โอเคอะบ้างผมว่า มาแล้วมาแล้ว ใครอยู่ไหนใครอยู่ไหน แชะ โอ้ยยูกะยูกะยูกะ โอ้ยโอ้ยยูกะยูกะยูกะช่วยทีอ่า <laughs> โอ้ย ขอบคุณขอบคุณอ่า โดนยูกะสอยไปแล้ว กลับไปแล้ว เกิดใหม่แล้วจ้า มาแล้วดีนะที่เป็น Kivotos อ่ะ กระสุนแค่นี้แค่กระสุนแค่นี้แค่แค่ปลุกให้ตื่นก็ทำได้แล้วล่ะ แชะ
ネタの匂いが。
เอาตาบอดแล้วตาบอดแล้วเอาหมดเอาหมด
次の特集はこれに決めた。
สวย เดี๋ยวฮิว ไม่ทันแล้วตายซะแล้ว ขอโทษนะ
待ってて。
พอยย้ายไปตรงนู้นแล้วเหรอ
待ってて。
อ๋อไม่ไม่พอยอยู่ตรงนี้นี่หว่า โอ้โห headshot อย่างเดียวเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยเป็นมาแล้ว ขอโทษขอโทษขอโทษถอยไปถอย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 โอเคพร้อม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 กลัวลูกไหวเปล่า
次の特集はこれ。どれどれ。
เราสองคน
戦場に救護の手を。
เราสองคนต้องไหวอ่าชนะแล้วโอเคสวยเราสองคนต้องไหวก็ถือว่าโอเคอยู่นะโฮอารุฮิวไปซะเยอะเลยเรานี่เป็น healer ที่ไม่ได้เรื่องเลย